ก็เข้ามาอีกแล้วว่าหันถามหาปู่แก่นอยู่ไสบัดนี้ อีนางถามหาปู่เตะ อีนางถามหาปู่เตะ อีนางไปไสมาหลายมื้อนี่ เอามาเว้ากัน
ไปใส่
ก็เข้ามาพี่เร็วๆ เนาะอีนางไปอยู่ไสอันหลายมื้อน่ะปู่บ่เห็นหลายมื้อเลยนะอีนางไปไสมา อีนางไปอยู่ไสลูก
ไปบ้านตูม
ไปบ้านตูม บ้านตากับยายติ แม่นบ่ งวดนี้นางสิบอกเลขบ่ บอก ให้ปู่ไปถ่ายอยู่บ้านคือเก่าบ่ แม่นบ่
ให้แม่น
โอ้แม่นให้ไปถ่ายอยู่บ้าน จ้าตัวลูก
จ้า
โอ้แต่เบิ่งอีนางเดี๋ยวมาเบิ่งกล้องก่อนหวัดดีจ้าเพิ่นก่อนนี่หวัดดีจ้า FC แฟนช่องกัน
จ้า
เออน้องกอข้าวเด้อครับเด้อเพิ่นไปอยู่บ้านตากับยายมาหลายมื้อ <laughs> หัวแต่มามื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นให้ปู่ไปไทยอยู่บ้านเนาะ
จ้า
อีนางสิบอกเลขอยู่เนาะ บอกเลขบ่
บอก
บอกคือเก่า
บอกคือเก่า
โอ้ยเอา นี่ เอาบัดนี้เอา <laughs> เด็กน้อยเนาะครับเอาไปเรียน อุ้ย มื้ออื่นให้ปู่ไปไทยอยู่บ้านเนาะ เอาอีกเทื่อนึงลูก ให้ปู่ไปไทยอยู่บ้านเนาะ ไทยบ่มาเบิ่งกล้องนี่มาเบิ่งกล้องเร็วๆโอ้ยไปไทยเนาะบาดนี้เนาะ
ไอดอลเหรอ
โอ้ยเลยบ่เว้านำปู่
เอาเว้านำปู่ก่อน
เอาเว้าก่อน
คนเก่ง
คนเก่ง โอ้ยตาใหญ่เป็นดาราแล้วนี่
ก็บอกเพิ่นที่หลังไปถ่ายบ้านนะจ้า
ไปถ่ายอยู่บ้านเนาะมื้ออื่นเนาะ จ้า
ใส่รองเท้าเลย
โอเคเดี๋ยว รอพบกับน้องกอเขาเด้อครับเด้อเพิ่นบอกให้ไปถ่ายงวดที่แล้วเพิ่นบอก45งวดวันที่16กันยายนเพิ่นสิบอกตัวใดนะครับเดี๋ยวรอติดตามเด้อครับเด้อ